สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับอัปเดตฟุตบอลฟุตบอลอัปเดต by จันตองเช่นเคยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เรามาอัปเดต ผลทีมชาติ ชุด U20 กันนะครับภายใต้การคุมทีมของซัลวาดอร์เนาะครับ ที่เล่นรอบคัดเลือกที่ อุซเบย์หรือเปล่า แล้วต้องรอผลคู่อื่นนะครับปรากฏว่าเมื่อคืนนี้นะครับออสเตรเลียนะครับ เป็นฝ่ายเอาชนะอิรักไป1-0นะครับในกลุ่ม H นะครับ ทำให้ อิรัก ไทยและก็ ซีเรียนะครับ จะต้องมาดูผล ที่เป็นอันดับ2ที่ดีที่สุดนะครับเพราะว่ามี6แต้มเหมือนกันและก็ ลูกได้เสียก็บวก3เท่ากันนะครับมี3ทีมก็คืออิรัก ซีเรียและไทยนะครับ ดังนั้นจึงต้องมาดูที่ กฎ แฟร์เพย์นะครับก็คือโดยใบเหลืองใบแดงนะครับนับใส่กันปรากฏว่า อิรักนะครับมี3ใบเหลือง ซีเรียมี5ใบเหลืองและก็ ไทยมี9ใบเหลืองและ1ใบแดงนะครับ ก็สรุปก็ ปรากฏว่าไทย อยู่ในลำดับที่6ของอันดับ2ที่ดีที่สุดในรอบคัดเลือกนะครับ ใน10กลุ่มก็ ปรากฏว่าเขาเอาแค่5ทีมนะครับ ไทยก็ได้อันดับที่6ก็ ตกรอบไปอย่างบุดหวิดด้วยกฎแฟร์เพย์นะครับ ก็ สรุปก็คือทีมชาติไทย U20 นะครับ ไม่สามารถผ่านเข้าไปเล่น รอบสุดท้ายชิงแชมป์เอเชีย เราตกรอบครั้งนี้นะครับเป็นการตกรอบครั้งแรกในรอบ32 ปีหรือตั้งแต่ปี 1990 เลยนะครับ ก็ ถือว่าเป็นชุดที่ ไม่ค่อยดีทุกชุดนะครับสำหรับทีมชาติไทยในตอนนี้เนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายขอให้กันมีการเปลี่ยนแปลงครับ ไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นครับผมและนี่ก็คือ ฟุตบอลอัปเดตฟุตบอล by จันตองนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตลาตรงนี้แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ